อ่าโอเคมอไซค์เข้าอีกลำเข้าอีกลำนะครับ
อ่ะ จ้ะอันนี้โซนิกมีเล่มคันนี้นะจ๊ะ
อ่าสู้
อยู่ที่ห้าพันเก้าล้อแม็กสวย
ห้าพันเก้าล้อแม็ก ห้าพันเก้าล้อแม็กโซนิกสตาร์ทกดลง
แม่นจ้ะ ก็ลงจากเพิ่นว่าติดอยู่แต่เพิ่งได้มาก็เลยบ่ทันได้เช็คจ้ะ
ได้มานะครับมีเล่มมีเล่มมีเล่ม
ห้าพันเก้า
อ่า
แล้วก็เวฟคันนี้ติดพร้อมขี่ได้จ้ะตัวนี้เป็นตัวสตาร์ทมือจ้ะเพิ่นหาเหล่มยังบ่เจอ
เล่มยังไม่เจอ
จ้ะเอาแบบบ่มีเหล่มก่อนเนาะ
แบบไม่เล่มก่อน
ห้าพันห้าจ้ะ
ห้าพันห้าสตาร์ทติดสตาร์ทมือ
แม่นจ้ะ สตาร์ทมือพร้อมได้
เรียบร้อยกว่าเท่าไหร่สิบ
หนูว่ามันเรียบร้อยแล้วจ้ะ
เรียบร้อยตัวนี้เรียบร้อย
แม่นแต่เป็นตัวสตาร์ทมือ
สตาร์ทมือเรียบร้อยห้าพันห้า
จ้ะ ห้าพันห้าขี่กลับบ้านได้เลยแม่นจ้ะ
เอกสารหายังบ่เจอเนาะ โอเคไฮไลท์ไฮไลท์
พร้อมขับกลับบ้านได้เลย
รถตลาดรถทั่วไปร้อยสิบ
ร้อยสิบคันนั้นเครื่องกดลงไฟมาแรงอัดดี อยู่ที่หกพันบาทมีเล่มจ้ะ
เล่มเอกสารหกพันบาท
จ้ะ
เครื่องกดลง
แม่นจ้ะ
มีเล่ม ส่วนขั้นแดงตัวนี้เล่มบ่ร้อย
คันแดงนั้นบ่มีเล่มจ้ะห้าพันถ้วนกดลง
กดลง
จ้ะ แล้วก็มีสมัยนั่นแหละสมัยคันนี้บ่มีเล่ม
ไม้ดูว่าเยอะเลย
แม่น ฟ้ารอบนี้เขาไม่ยี่สิบห้าคันจ้ะ
ยี่สิบห้าคัน
แม่น
สามารถนี่มีเอกสารมั้ย
คันนี้บ่มีจ้ะถ้าตั้งจำบ่ผิดคันนี้มีเอกสาร แต่ว่าบอน่ะน่าจะหลุด คันนี้เอกสาร
คันนี้มีเอกสาร
แม่นจ้ะแต่ยังทันได้แขนเลย
ลงจากรถ
แม่น
ยี่สิบลำ
แม่นจ้ะ
เบื้องในด้วยหลังเบื้องในวิบากสายวิบาก
นี่นี่จ้ะมีไนท์ร้อยยี่สิบห้ากับไนท์ร้อยสิบ
ร้อยยี่สิบห้า
นั่นนั้นร้อยยี่สิบห้า
ในร้อยยี่สิบห้า
แม่นจ้ะ
ในร้อยยี่สิบห้าในร้อยสิบ
จ้ะ แม่นคันนี้มีเล่มแม่นจ้ะ
เครื่องกดลง คันนี้มีเล่มเอกสาร
คันนี้ห้าพันห้า
ห้าพันห้า
คันนี้ก็ห้าพันห้าแต่ว่าคันนี้เป็นร้อยยี่สิบห้าจ้ะแม่น
ราคาเดียวกัน
แม่นจ้ะ
แต่คันนี้มีเล่มขนาดไม่มีวะ
บ่มีจ้ะ
ร้อยยี่สิบห้า
แม่นแต่ว่าในร้อยสิบนี่มีเล่ม
มีเล่ม
จ้ะแล้วก็มีรถร้อยยี่สิบห้านั่นละจ้ะเพิ่งเข้ามาใหม่
ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้ามาใหม่ ร้อยยี่สิบห้ามาใหม่เนี่ยเท่าไหร่
แหม บ่มีล้อหน้าเนาะจ้ะเพิ่นว่า เพิ่นว่าเครื่องกดลงดีๆอยู่เด้แต่ขาสตาร์ทมันหาย
ตัวนี้มีเอกสารปะ
บ่มีจ้ะ
เอกสาร
แม่น
ร้อยยี่สิบ
คันนี้ หกพันบาท
พันบาท
แม่นจ้ะ
ร้อยยี่สิบห้ากดลงมีไฟ
แม่นจ้ะ
ไฟครบรถหน้าไม่มีตามสภาพ
แม่น แล้วก็จะมี รถไถนาที่เขามาใหม่จ้ะเครื่องดีเดินหน้าถอยหลังปกติเลยอ่า อี ที เก้าห้าจ้ะ
เก้าห้าเท่าไหร่
เก้าห้าโครงเครื่องหนึ่งหมื่นสองพันบาทต่อรองได้จ้ะ
สองพันบาท
แมน
ของบิ๊กจิ๋ว
บิ๊กจิ๋วแปดแปดจ้ะสามเกียร์
อี ที เก้าห้า
แมนจ้ะอีที
เครื่องสตาร์ทติด
สตาร์ทติด อี ที เก้าห้า เครื่องดีอยู่จ้ะ
ด้านหลังส่วน อาร์ ที เก้าสิบเนี่ย
อาร์ ที เก้าสิบตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทจ้ะ
ห้าพันบาท
แมน บิ๊กจิ๋วคือกันจ้ะ
บิ๊กคิวเหมือนกัน
แมน เครื่องติดคือกันจ้ะเดินหน้าถอยหลังปกติ
หมื่นเท่าไหร่กะ
หนึ่งหมื่นห้าพันจ้ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน
แมนตัวนั้นหนึ่งหมื่นสอง
ของ อันนี้หนึ่งหมื่นสองอุปกรณ์ก็จะได้แต่ตีนนะครับ
แมนจ้ะ
ยกไปทางนี้สตาร์ทติดใช้งานเข้าไร่เข้าสวนยกลงอ้อย ไถขูดมันเข้าดอกดินได้เบิด นะครับ
แมน
เครื่องเตาอะไรพวกแหบพวกไงได้ เอาเบิ่งราคาเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์มีเอกสารคือเอาไปทำเครื่องปั่นไฟ ต่อยอดยกเครื่องเก่าออกใส่เครื่องใหม่นะครับ รถเก่า
เครื่องยนต์ ตัวนี้มีเล่มจ้ะ
มีเล่มเครื่องของอย่างนะ
เครื่องดี อ่า อีซูมังกรดำจ้ะ
อีซูมังกรดำ
แม่
มีมังกรทองหรือมังกรดำมังกรดำนี่
แม่
แบบนี้
แม่นจ้ะสีดำแบบ
โอ้มังกรทองจะสีทอง
แม่นจ้ะฝาทอง ตัวนี้มีเล่มสตาร์ทติดจ้ะลองเครื่องเรียบร้อยแม่นมีเล่ม
สตาร์ทติดปะ มีเอกสาร มีเอกสารเรียบร้อยสตาร์ทติดตัวนี้น่าจะเป็นเคบีป่ะนะ
แม่นจ้ะตัวนั้นเคบีเครื่องติดดีคือกันจ้ะตัวนั้น
บี สตาร์ทติดดีให้กัน
แม่น ตัวนี้อยู่ที่สองหมื่นสามต่อรองได้แม่จ้ะแต่ตัวนั้นเครื่องเกียร์ทั้งสองเนาะอันนี้ก็เครื่องเกียร์
สามเราลองได้
สองหมื่นสามตัวนั้นอยู่ที่หมื่นสองจ้ะเครื่องเกียร์แม่น
สตาร์ทติด
สตาร์ทติดคือกันจ้ะเพราะว่าเวลาลูกค้ามาเนาะ
ได้หมอน้ำได้ยังวะ
บ่ได้จ้ะเขาเขาจะเอาแต่หมอแบตมาลองให้
ได้หมอน้ำ เอามามาลองสตาร์ทให้
แม่นจ้ะตอนมาซื้ออยู่ร้าน ตอนนี้ก็เครื่องดีจ้ะเล่มโอนตัวนี้
ตัวนี้โตโยต้า
แม่นจ้ะ
โตโยต้ายังไง ไม่ติ
มันเอาถอดออกจากเครื่องรถไทเกอร์ด้วยจ้ะแต่มันยังเป็น
โอ้
สอง แอล อยู่แม่อาจารย์
สองแอล อยู่
แม่นจ้ะ
เรื่องตัวแรกแรก
แม่น คันนี้เล่มโอนเครื่องดีบ่ไอบ่ดันเลยตัวนี้
เครื่อง
เพราะว่าเพิ่นขับรถไปชนต้นไม้มัน มันถูกหมอน้ำเนาะ
แห้งอยู่
แม่นจ้ะตัวนี้สองหมื่นห้าเครื่องเกียร์พร้อมเล่มโอนเอกสารครบแม่นจ้ะ
ของเล่มโอนเอกสารครบ สองหมื่นห้าโตโยต้า สอง แอล ตัวใหม่ใส่รถไทเกอร์
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ของอย่างนี้ดิสัน
ตัวนี้ของฮีโร่
ฮีโร่
จ้ะโตโยต้าฮีโร่
ฮีโร่โตโยต้าฮีโร่โตโยต้าฮีโร่มีเอกสาร
แม่น มีเอกสารจ้ะ
โอ้ตัวนี้หน่อยราคาอยู่ตัวนี้เท่าไหร่กับสองหมื่นห้าเนาะโตโยต้าเนี่ย
แม่นจ้ะตัวนั้นเครื่องเกียร์สองหมื่นห้า
ส่วนตัวนี้
ตัวนี้นี่ ตัวนั้นบ่ติดได้จ้ะไม่ได้ได้ถอดขายอะไร
เนาะตัวนี้ชุด ตัวนี้คือขายอะไรแยกให้ยกละเท่าไหร่เนี่ยเอา
แม่นจ้ะแยกให้ ถ้ายกแบบนี้บ่จ้ะเจ็ดพันบาทอันนี้บ่มีอันบ่มีเกียร์ได้จ้ะได้ได้ฮอดนี่
เจ็ดพันบาท ตัวมีเกียร์ วัดไฟวินเนี่ย
แม่นจ้ะ พอพวกนี้นี่คือคือบ่ติดแต่ตัวนี้น่ะติดหมื่นสอง
ตัวนี้ติดมือสองคือกัน เค บี
แม่นจ้ะอีซูเคบี
มีสูเค บี มือสองมีสองเครื่องนะครับส่วนสามเครื่องนี้ไม่ติดเนาะ
ไม่ติดจ้ะ
อ่ายกอะไรหรือจะยกเป็นชุดก็ได้
หรือจะยกทั้งเครื่องไปเป็นอะไรเจ้าของก็ได้จ้ะ
อืม โตโยต้าอย่างไร
อันนี้ไม่ตี
ไมตี้
ฮีโร่อันนั้น
ฮีโร่
นิสสัน เอส ดี สองสองสามบ่จ้ะ ที ดี สองสามแมน
เออพีดีสองสาม
แมน
เป็นอะไร
เป็นอะไร
คุณที่บอกฟ้าแดงเลย
ฟ้าแดงนั่นก็บ่ติดจ้ะเป็นอะไรกันนิสสันบิ๊กเอ็มฟ้าแดง
ติดเป็นอะไร พี่เกมฟ้าแดงตัวละเท่าไหร่
แมน ตอนนั้นเอาเอายกเครื่องบ่จ้ะ ยกเครื่องหนึ่งหมื่นบาท
หมื่นบาท
แมนมีตัวมีพวกนี้ล่ะเจ็ดพันเจ็ดพันตัวนั้นก็อยู่ที่หมื่นหนึ่งค่ะตัวนี้เป็นของไมตี้
นี้ไมตี้หนึ่งหมื่น
จ้ะ
นี่ฟ้าแดงตัวนี้
หนึ่งหมื่นเหมือนกัน
เครื่องอะไร
ค่ะ
เครื่องเก่า
เครื่องนี้บ่ได้ติดได้จ้ะเฮาเฮาลองแล้วได้มันมันทำงานอยู่ แต่มันของบ่ติดเครื่องมันหมุนอยู่มันบ่ได้น็อก
รถไฟรถอะไรนะครับ แต่ก็สอบถามได้ตัวนี้กำลังตัด
แม่นจ้ะกำลังแยกอะไร เมซู
ไปไปเมื่อไรเพื่อนก็จะไม่แยก <laughs> ไปดูร้านของเรากันเลย